สวัสดีครับนี่เราก็อยู่ที่เขื่อนขุนด่านประการชล ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้มาชมกัน วันนี้ขับรถมาจากกทมนะครับมาถึงที่นครนายก ชม นะครับ แล้วก็จะแวะ แวะเที่ยวกัน อันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับออกจากกทมมาเวลาประมาณบ่ายสอง เดินไม่ไหว ไม่ใช่แบบนี้
พี่หนุ่มเร็วยืนตรงนี้เราเห็นเรือเร็ว เร็วเรือกำลังมา
เรือ
โอเคปะ
ก็เวลาประมาณ ห้าโมง ยี่สิบนาทีนะครับนักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่ นี่แล้วก็ นี่คือ นานแล้วนะที่เราไม่ได้มาแต่วันนี้เรามาคนเดียวนะ ขับรถมอเตอร์ไซค์มา จากกรุงเทพ ประมาณ แปดสิบกิโล นี่ครับ แปดสิบกิโลมาดู นี่ก็น่าจะเป็นร้านสวัสดิการนะครับ นะครับกาแฟ ขุนด่านนะนะ อันนี้ก็เป็น เช่ารถกอล์ฟ เช่ารถกอล์ฟเดินไป แต่เราไม่ได้เช่ารถกอล์ฟเราจะเดินไปนะครับ เราจะเดินไป ครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก ป๊าด สวยงามมากบรรยากาศดี ครับ เดินมาเนาะ จริงๆเขาให้เช่ารถรถกอล์ฟนะผมคิดเป็น ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง ไม่รู้ว่า ชั่วโมงเท่าไหร่นานแล้วไม่ได้เช่า ก่อนเคยขี่รถไปถึงนู้นนะครับไปถึงอีกฝั่งหนึ่งของ เขื่อนนะครับ นี่ครับก็คือไปเส้นนี้นะ ครับ เราก็มาเที่ยวที่เขื่อน ขุนด่านประการชลฝั่งนี้เป็นหมู่บ้าน ฝั่งนี้เป็นหมู่บ้านที่ว่าน้ำ ตกลง มา นี่เลย อืม ครับ อันนี้เราก็มาอยู่ที่เขื่อน ขุนด่านประการชลว้าว เอาเฉียว เอาเฉียวอืม เข้าป่าไปนู่น ต้องไปช่องลมนะ นั่งเรือไปช่องลมฝั่งนู้นนะครับเนาะ ทางนี้มืดแล้วนะ ครับ นี่เสี่ยธงพากินพาเที่ยวมาที่ เขื่อนขุนด่านประการชลนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องของเสี่ยธงพากินพาเที่ยวด้วยนะครับวันนี้เสี่ยธงก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ